ถ้าน้ำหนักเพิ่มแต่สัดส่วนเท่าเดิมล่ะคะ ควรทำยังไงให้สัดส่วนลดลง อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะครับ คลิปในช่วงนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์ที่แบบว่าสัดส่วนน้ำหนักสัดส่วนน้ำหนักวนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ผมอยากจะตอบนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนะครับ ได้เข้าใจจริงๆว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะอะไร วิธีทางแก้มันต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างในคอมเมนต์นี้นะครับ น้ำหนักเพิ่มแต่สัดส่วนก็เท่าเดิมด้วยนะครับ ควรจะทำยังไง น้ำหนักเพิ่มแต่สัดส่วนเท่าเดิมนะครับ เราลองนึกภาพตามนะ น้ำหนักเพิ่มขึ้น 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 แต่สัดส่วนเท่าเดิมนะครับ ไม่ไม่ลดไม่อะไรเลย ลองไปดูครับว่าเราผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับที่ผิดพลาดนะ อันนี้ไม่ใช่นักเรียนผมนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าอ่าเขากินอาหารยังไง เขาออกกำลังกายแบบไหน พลังงานแคลอรี่ต่อวันเขาต้องการเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ หรือว่าเขา cardio แบบไหนยังไงบ้าง อันนี้ผมไม่รู้เลย ผมเลยฟันธงแบบเป๊ะๆไม่ได้ แต่ถ้าเกิดให้คาดคะเนดูนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ถ้าน้ำหนักเพิ่ม สัดส่วนเท่าเดิมนะครับ มันอยู่ที่เรื่องอะไรรู้ไหมครับ เรื่องกินนะครับ มันอยู่ที่เรื่องกินครับ มันไปพลาดตรงเรื่องกินนั่นแหละนะครับ อาจจะกินแบบหลุด หรืออาจจะกินเกิน หรืออาจจะกินได้แบบไม่เต็มที่นะครับ สัดส่วนเลยเปลี่ยนน้อยนะครับ น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะลากสัดส่วนตามขึ้นไปด้วยครับ ทำให้ตรงนู้นใหญ่ ตรงนี้ใหญ่ ตรงนี้บวม ตรงนี้อะไรก็แล้วแต่นานานะครับ ต่างๆนานานะครับ มันจะลากขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันยังเพิ่มขึ้นไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะให้คนถามนะครับ หรือว่าคนที่ติดปัญหาเรื่องนี้อยู่นะ ไปดูก่อนนะครับ ไปดูก่อนว่าอาหารที่เรากินต่อวันอ่ะ กินดีหรือเปล่า กินถูกหรือเปล่า กินถึงหรือเปล่า กินครบหรือเปล่า หรือว่าอดอาหารมากไปไหม กินน้อยเกินไปไหม ทำอะไรผิดพลาดตรงไหนนะครับ ผมอยากจะให้ดูแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเราลงมือทำอะไรนะ เราลง ทำแผนก่อน ทำแผนให้ตัวเองก่อนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในสามเดือนนี้สี่เดือนนี้ต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่มาเลยนะครับ ว่าต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องเท่าไหร่บ้าง ใน week นี้ต้องทำยังไง cardio ยังไง weight ยังไง ลดข้าวไหม หรือว่าเพิ่มข้าว หรือต้องทำยังไง ทำแผนทุกอย่างออกมานะครับ เราจะได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหน เราผิดตรงไหนนะครับ จะได้แก้ได้ถูกจุด แล้วก็จะได้ไม่หลงทาง จะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่มีปัญหาหรือติดปัญหาอะไรตรงไหนอยู่นะครับ หรือใครมีปัญหา ใครมีข้อสงสัยยังไม่เข้าใจก็พิมพ์เม้นคุยกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับ อยากไม่อยากเสียเวลาแล้วอะอยากจะมีคนดูแลนะครับ อยากจะดูว่าอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดจะถึงเป้าหมายแบบเนี้ยต้องวางแผนยังไงนะครับ ตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนอยู่นะครับสามเดือนเปลี่ยนหุ่นนะครับ สิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยคือสิ่งที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับ ต้องกินยังไงถึงจะไม่มั่ว กินยังไงถึงจะพอ กินยังไงถึงจะครบ กินยังไงถึงจะไม่แบบตูมระเบิดไซส์ขึ้นมามากจนเกินไปสำหรับคนที่ระบบเผาผลาญต่ำๆนะครับ หรือว่า yoyo effect หรือ skinny fat ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนที่สองครับโปรแกรมฝึกนะครับว่าต้องฝึกยังไงออกกำลังกายยังไงบ้างที่บ้านที่ยิมที่ยิมคอนโดได้หมดนะครับ ผมทำโปรแกรมฝึกให้ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นคลิปสอนที่ผมสอนเองทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio นะครับว่าต้อง cardio ยังไงหัวใจเต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อยู่โซนไหน วันนี้อาทิตย์นี้เดือนนี้ต้องโซนไหนบ้างนะครับโซนสามโซนสี่โซนห้าต้องไปยังไง ต้อง cardio แบบไหนทำให้ร่างกายดึงไขมันเก่าๆ ไขมันสะสมเก่าๆ ออกมาใช้ได้ดีที่สุดได้มากที่สุดนะครับ ผมดูแลเองทำเองสอนเองทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้จะได้ในคอร์สเทรนออนไลน์ สาม เดือนแบบ private หนึ่งหนึ่ง ใน ไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ พยายามจะไปถึงแสน sub ครับ